คนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสนำราชการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสตำรวจท่องเที่ยวสามด่านศุลกากรสุไหงโกลกกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน
สามสิบพันตำรวจเอกเจฟฟี่ผู้กำกับสุไหงโกลกพันตำรวจเอกจำรัดรุ่งเรืองผู้กำกับมุโนะ ภูธรจังหวัดนราธิวาสผู้การตำรวจตำรวจท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านรัฐมนตรีที่ได้ มีนโยบายแพร่ระบาดในประเทศไทย จะเห็นได้ว่าในรอบประเทศเพื่อนบ้านเรานั้นมีการแพร่ระบาด นะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ท่านรองผบตรที่รับผิดชอบสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับตั้งแต่ปีสี่เจ็ดตั้งแต่ต้นปืนเคยมาทำคดี แล้วก็มาเป็นผู้กำกับยี่งอเราถ่ายรูปว่าเราไม่ถอยหลังไม่ถึงครับ
สุไหงโกลกค่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมูโนะค่ะ
เป็นโอกาสสำคัญในการประชุมครั้งนี้ครับ สืบเนื่องมาจากท่านผู้จังหวัดนราธิวาสในโอกาสนี้กระผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอก
นี้นะครับ รู้สึกยินดีนะครับ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านผู้บัญชาการและคณะนะครับได้ท่านผู้บัญชาการนะครับยัง เดินทางมาให้กำลังใจนะครับพวกผมรู้สึกซาบซึ้งนะครับขอกราบ
ในพื้นที่จำนวนสามหน่วย ได้กรุณานำเสนอสถานการณ์และผลการปฏิบัติงานในห่วงที่ผ่านมาโดยลำ
เข้ามานะครับก็ให้รีบแจ้งกับเจ้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับสำหรับ
อ๋อแล้วเราเราปิดใช่ไหม
ปิดครับ
ปิดพร้อมกันไหม
พร้อมครับ
ก็ไม่ไม่เข้าไม่ท่วม
ใช่ครับใช่ครับแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วย
ถ้าหน้าแล้งก็เดินเข้าแนวนู้นนั่นแหละ เนี่ย โลกกระตากไฟท่าเรืออย่างเงี้ย ไม่มีแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนส่งแล้วไอ้นู้นอันนั้นเป็นอะไรครับ
ก็ตรวจของ ชุดเฝ้าตรวจสี่สี่หนึ่งสองกับสี่สี่หนึ่งหนึ่งครับก็
เขาแบ่งไง
ครึ่งเนี่ยครึ่งครึ่งครับ ครับครึ่งครึ่งนะครับ
การทำงานนั้นต้องบูรณาการนะครับแล้วก็ต้องเฝ้าระวัง และสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าพบเห็น รายการลักลอบหนีเข้าเมืองนั้น นะครับก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันแล้วก็ประสานทางเจ้าที่สาธารณสุขนะครับซึ่งที่ได้รับงานจากการประชุมสรุปการประชุมเมื่อสักครู่ก็ได้รับว่าทางจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านก็มีความเข้มแข็ง โดยท่านบูรณาการทุกภาคส่วนในจังหวัดนะครับส่วนทางตมนั้นก็เป็นหน่วยสนับสนุนที่เสริมนะครับในเรื่องการป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองครับนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับก็มีมาตรการก็คือนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานั้นต้องต้องต้องฉีดยา วัคซีนป้องกันครบโดสนะครับแล้วก็ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงซึ่งถ้าได้ผลดีเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะขยายไปเมือง ท่องเที่ยวใน ต่างๆในทั่วประเทศนะครับซึ่งถ้าสามารถป้องกันการแพร่ขยายได้เนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าต่างชาติถ้าเข้ามาเที่ยวเที่ยวก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยก็จะสร้างรายได้ให้กับคนไทยเรานะครับ